ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความวุ่นวายทุกวัน เรามักจะรู้สึกว่าจิตใจของเราไม่มีความสงบสุข แม้ว่าจะมีความปรารถนาที่จะได้พบกับความสงบแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่สามารถทำได้ทันที บางครั้งเราอาจรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ พูดง่ายๆคือเรากำลังตกอยู่ในความเครียดและความวิตกกังวลที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องยอมรับตลอดไป เพราะการฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่งเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ และเป็นทักษะที่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือไม่ก็ตาม การฝึกฝนจิตใจให้สงบเป็นกระบวนการที่ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราสามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นความสงบของจิตใจนั้นสามารถช่วยให้เรามองสถานการณ์ต่างๆด้วยมุมมองที่มีสติปัญญาไม่หวั่นไหวตามความรู้สึกหรือการตอบสนองจากสิ่งรอบข้างและที่สำคัญการมีจิตใจที่สงบยังช่วยให้เราไม่ถูกความเครียดทำลายชีวิตประจำวันหรือทำให้เราเสียพลังงานในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หนึ่งในสิ่งสำคัญที่เราควรเข้าใจเกี่ยวกับการฝึกจิตใจให้สงบนิ่งคือการรู้จักการปล่อยวาง ซึ่งเป็นการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติหลายครั้งที่เรามักจะยึดติดกับสิ่งต่างๆในชีวิตทั้งการคาดหวังความสำเร็จที่มากเกินไปหรือการแสวงหาความสมบูรณ์แบบที่ทำให้เราไม่สามารถปล่อยวางและใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่การปล่อยวางคือการยอมรับว่าชีวิตมีทั้งความสุข และความทุกข์ที่มาพร้อมกันทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเราจะไม่ต้องยึดติดกับความคิดหรือความรู้สึกที่ทำให้ ห่อเราเครียดหรือวิตกกังวล การฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่งก็เหมือนกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีการฝึกฝน ต้องใช้เวลาและความพยายามแต่เมื่อเราทำได้สำเร็จผลลัพธ์ที่ได้จะยิ่งงอใหญ่ และมีประโยชน์มากมายต่อชีวิตประจำวันของเรานอกจากนี้การฝึกฝนจิตใจยังเป็นวิธีที่ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตัวเองได้มากขึ้นช่วยให้เรารู้จักและเข้าใจความรู้สึกของตนเองการฝึกจิตใจให้สงบยังสามารถเป็นวิธีในการบำบัดใจจากความเจ็บปวดทางอารมณ์หรือความเครียดจากปัญหาต่างๆการฝึกฝนจิตใจให้สงบไม่ใช่เรื่องยากเกินไปถ้าเราเข้าใจและมีวิธีการที่ถูกต้องขั้นตอนแรก ในการฝึกฝนคือการเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงความคิดและมุมมองของเราเองการฝึกให้มีความคิดที่ดีและการเลือกมองสิ่งต่างๆในแง่บวกเป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้นหากเรามีจิตใจที่เต็มไปด้วยความสงบ และเป็นสุขเราก็จะสามารถเผชิญกับโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายได้อย่างมั่นคงและสงบเสงี่ยม ในโลกที่ทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วการมีจิตใจที่สงบนิ่งเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆด้วยสติและความเข้าใจการฝึกฝนจิตใจให้สงบไม่ใช่แค่การทำให้ตัวเองรู้สึกดีแต่ยังเป็นการช่วยให้เราสามารถสร้างสมดุลให้กับชีวิตและทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การฝึกฝนจิตใจให้สงบจึงไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของการหาวิธีในการปล่อยวางหรือทำให้ใจไม่ฟุ้งซ่านแต่ยังเป็นการสร้างทักษะที่สำคัญในชีวิตประจำวันทักษะที่จะช่วยให้เราผ่านชีวิตด้วยความมั่นใจและสงบในทุกย่างก้าวทุกคนสามารถฝึกฝนจิตใจของตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิการปรับทัศนคติหรือการฝึกการหายใจทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนที่ทำให้เราสามารถพัฒนาความสงบภายในจิตใจและสามารถนำไปใช้ในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆที่ชีวิตมอบให้ ในการเดินเรื่องตอนถัดไปเราจะพูดถึงขั้นตอนและวิธีการฝึกฝนจิตใจให้สงบ โดยการใช้เทคนิคต่างๆเช่นการฝึกสมาธิการฝึกหายใจ และการปฏิบัติที่ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตด้วยความสงบ และมีสติอยู่เสมอ การฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืน แต่มันต้องการความอดทนและความมุ่งมั่นที่ต่อเนื่องการฝึกจิตใจให้สงบเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามโดยการปฏิบัติในแต่ละวัน ซึ่งไม่จำเป็นต้องรอจนกว่าจะเจอสถานการณ์ที่เครียดหรือวุ่นวายถึงจะเริ่มต้นฝึกฝนแต่การฝึกเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จิตใจจะสามารถพัฒนาความสงบได้อย่างยั่งยืน หนึ่ง การฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิถือเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการฝึกจิตใจให้สงบเพราะมันช่วยให้จิตใจเราจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างลึกซึ้ง โดยที่ไม่ถูกครอบงำจากความคิดหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งรอบข้าง การฝึกสมาธิเริ่มต้นได้ง่ายๆด้วยการหาสถานที่เงียบสงบ และนั่งในท่าที่สบายจากนั้นให้เราหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกอย่างช้าๆเพื่อสร้างความผ่อนคลายให้กับร่างกายและจิตใจการหายใจเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการฝึกสมาธิเพราะการหายใจเข้าออกลึกๆจะช่วยทำให้ระบบประสาทของเราผ่อนคลายลดความเครียดและทำให้จิตใจสงบลงได้อย่างรวดเร็ว วิธีการที่ง่ายที่สุดคือการนับลมหายใจ โดยให้เราหายใจเข้าลึกๆแล้วนับหนึ่งในใจจากนั้นหายใจออกพร้อมนับสองทำไปเรื่อยๆจนถึงสิบจากนั้นให้เริ่มใหม่ หากถึงสิบแล้วการทำเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจของเราจดจ่ออยู่กับการหายใจและปล่อยวางความคิดที่แทรกเข้ามา อีกหนึ่งวิธีที่สามารถใช้ได้ในการฝึกสมาธิคือการฝึกสมาธิด้วยการใช้คำภาวนาเช่นคำว่าสงบ หรือสติ โดยการภาวนาคำเหล่านี้ซ้ำๆในใจเพื่อช่วยให้จิตใจกลับมามีสมาธิและสงบลงการใช้คำภาวนาเหล่านี้ยังช่วยป้องกันไม่ให้จิตใจของเราไปหลงทางหรือไปติดอยู่กับความคิดที่ไม่จำเป็น สอง การฝึกการหายใจ การฝึกการหายใจเป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการฝึกฝนจิตใจให้สงบเพราะการหายใจอย่างมีสตินั้น ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและสร้างสมดุลให้กับระบบประสาท ซึ่งส่งผลให้จิตใจสามารถสงบลงได้ หนึ่งในเทคนิคการหายใจที่เป็นที่นิยมคือการหายใจลึกและช้า Deep Breathing ซึ่งสามารถทำได้ในท่าทางต่างๆไม่ว่าจะนั่งหรือยืนโดยเริ่มต้น จากการหายใจเข้าลึกๆผ่านทางจมูกจนรู้สึกว่าท้องขยายออกจากนั้นค่อยๆหายใจออกทางปากหรือจมูก ให้ช้าๆทำซ้ำไปเรื่อยๆในการหายใจแต่ละครั้งให้มุ่งความสนใจไปที่ลมหายใจซึ่งจะทำให้จิตใจของเราจดจ่ออยู่กับลมหายใจและสงบจากความคิดรบกวนต่าง ฮ่าฮ่า การฝึกหายใจแบบนี้ไม่เพียงช่วยให้จิตใจสงบแต่ยังช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นระบบประสาทสงบลงและยังลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นวิธีที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อรู้สึกเครียด หรือวิตกกังวล สาม การฝึกการปล่อยวาง การปล่อยวางเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญในการฝึกจิตใจให้สงบเพราะมันช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ก่อให้เกิดความเครียดหรือความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่สนใจหรือการหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้น แต่มันหมายถึงการยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในขณะนั้นเราต้องยอมรับความเป็นจริง และไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบางครั้งการฝึกปล่อยวางอาจจะต้องเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองหรือวิธีคิดใหม่ๆ เช่นการมองปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้หรือการเห็นความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หนึ่งในวิธีที่ช่วยให้เราฝึกปล่อยวางได้คือการตั้งสติเมื่อรู้สึกเครียด หรือวิตกกังวล โดยให้เราหยุดคิดและหายใจเข้าลึกๆเมื่อเราหายใจช้าๆร่างกายจะเริ่มผ่อนคลายและช่วยให้จิตใจสงบลงจากนั้น เราจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยทัศนคติที่เป็นกลางและมีสติการปล่อยวางเป็นการฝึกที่ต้องใช้เวลาและความเข้าใจแต่เมื่อเราทำได้สำเร็จเราจะพบว่าเราสามารถมีชีวิตที่สม และมีความสุขได้มากขึ้นแม้ว่าสถานการณ์รอบตัวจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม สี่ การฝึกสติในชีวิตประจำวัน การฝึกสติเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราฝึกจิตใจให้สงบได้ในระยะยาวสติไม่ใช่แค่การอยู่ในขณะนั้นๆแต่คือการมีความตระหนักรู้ในทุกช่วงเวลาว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรรู้สึกอย่างไรและทำอย่างไร จึงจะมีความสุขและสงบได้ การฝึกสติในชีวิตประจำวันสามารถทำได้ง่ายๆ โดยเริ่มจากการมีสติ ในการทำ กิจกรรมต่างๆเช่นการเดินการทานอาหารหรือแม้กระทั่งการทำงานเมื่อเรามีสติในทุกการกระทำเราจะสามารถรู้ตัวและไม่หลงไปกับความคิดที่ทำให้เราเครียด หรือวิตกกังวลการฝึกสติช่วยให้เราไม่ทิ้งตัวเองไปในความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์และช่วยให้เรามีความสุขในขณะนั้น การฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่งนั้นไม่ใช่การทำให้ชีวิตปราศจากปัญหาแต่คือการเรียนรู้ที่จะเผชิญกับทุกอย่างด้วยความสงบ และมีสติ ในทุกช่วงเวลาของชีวิต การฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่งไม่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะทำได้ในทันทีแต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาความพยายามและความมุ่งมั่นในการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอถึงแม้ว่าในชีวิตประจำวันเราจะต้องเผชิญกับความเครียดความวิตกกังวลหรือปัญหาต่างๆแต่การฝึกจิตใจให้สงบจะช่วยให้เราสามารถเผชิญหน้ากับสถานการณ์เหล่านั้น ด้วยความมั่นใจและมีสติไม่ถูกพายุความคิดหรืออารมณ์ทำให้หลงทาง สิ่งสำคัญในการฝึกจิตใจให้สงบนิ่งคือการเริ่มต้นจากการฝึกสมาธิการหายใจอย่างมีสติ และการฝึกการปล่อยวางเมื่อเรามีสติและสามารถอยู่ในปัจจุบันเราก็สามารถมองสถานการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจนและมีสติปล่อยให้ความเครียดและความวิตกกังวลที่ไม่จำเป็นหลุดออกไปจากจิตใจการฝึกจิตใจให้สงบจะช่วยให้เราไม่หลงไปกับความคิดที่สร้างความทุกข์และไม่ให้ความรู้สึกต่างๆมากระทบกระเทือนจิตใจเกินไป หนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการฝึกจิตใจให้สงบคือการฝึกสมาธิ ซึ่งเป็นการฝึกให้จิตใจสามารถจดจ่ออยู่กับลมหายใจหรือการภาวนาการฝึกการหายใจอย่างมีสติช่วยทำให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายและช่วยลดความเครียดได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้การฝึกการปล่อยวางหรือการไม่ยึดติดกับความคิดและอารมณ์ที่ไม่จำเป็นจะช่วยให้เรามีความสงบภายในจิตใจมากขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการฝึกสติในชีวิตประจำวันการมีสติในการทำกิจกรรมต่างๆจะช่วยให้เราสามารถมีสมาธิและไม่หลงไปกับความคิดที่รบกวนจิตใจไม่ว่าจะเป็นการเดินการทานอาหารหรือการทำงานการฝึกสติในทุกๆการกระทำจะทำให้เรารู้สึกมีสติและเข้าใจตัวเองมากขึ้นซึ่งจะนำไปสู่การมีจิตใจที่สงบ และมีความสุขในที่สุด การฝึกฝนจิตใจให้สงบจะไม่สามารถทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่หากเราฝึกฝน เป็นประจำและทำอย่างตั้งใจผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่น่าทึ่งทั้งในเรื่องของความสงบทางจิตใจสุขภาพจิตที่ดีขึ้นและความสามารถในการรับมือกับความเครียดและปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน การมีจิตใจที่สงบไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่เผชิญกับปัญหาหรือความท้าทาย ในชีวิตแต่หมายถึงการที่เราสามารถเผชิญกับทุกสิ่งได้ด้วยความสงบ และมั่นคงการฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่งคือการเสริมสร้างทักษะในการดำเนินชีวิตด้วยสติและจะช่วยให้เรามีความสุขที่ยั่งยืนในทุกๆวัน โดยสรุปแล้วการฝึกฝนจิตใจให้สงบไม่ใช่แค่การทำให้เรารู้สึกดีในขณะนั้น แต่เป็นการสร้างพลังภายในที่จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตได้ด้วยความมั่นใจและสงบเสงี่ยม การฝึกจิตใจให้สงบจึงเป็นการลงทุนที่มีค่าที่สุด ในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขความสงบ และความสมดุลภายในตัวเราเอง